โอเคพี่อ๋องคะแล้วระหว่างเราสร้างบ้านเองเนี่ยกับไปซื้อบ้านโครงการอันไหนมันดีกว่ากันคะ
ซึ่งจริงๆ2 option เนี้ยเป็นดีทั้งคู่นะ ขึ้นอยู่กับเราต้องการอะไร เรามีเงินแล้วเราจะไปซื้อที่เพื่อสร้างเอง หรือเรามีเงินเราจะไปซื้อบ้านในโครงการเลย ถ้าเทียบแล้วเนี่ยคุณอาจจะจ่ายพอๆกัน แต่คุณอาจจะได้ฟังก์ชันบ้านที่คุณต้องการมากกว่า คุณอาจจะได้บ้านที่ทรงที่คุณชอบมากกว่า แต่ข้อเสียก็คือ คุณไม่รู้ว่าแถวบ้านคุณเนี่ยมีเพื่อนบ้านยังไง มีขโมยขโจรไหม คุณอาจจะเป็นบ้านหลังที่ถูกที่สุดในแถวนั้น หรือคุณอาจจะเป็นบ้านหลังที่แพงที่สุดในแถวนั้น แล้วก็มีปัญหาหลาย ๆ เรื่องที่เราอาจจะควบคุมไม่ได้ ส่วนกลางก็อาจจะไม่มีเนาะแน่นอนว่า พอคุณไม่มีเนี่ยเท่ากับว่าคุณจ่ายไม่ได้แพงเท่าโครงการ แต่คุณได้พื้นที่ที่เยอะกว่าใหญ่กว่าและตรงตามใจมากกว่า ข้อเสียคือเรื่องของการกู้ เงื่อนไขการกู้ธนาคารก็ไม่เหมือนกัน ก็ต้องศึกษาเรื่องของการกู้และความพร้อมทางการเงินอีกทีหนึ่งบ้านโครงการเนี่ยข้อดีหลักๆ เลย เพื่อนบ้านenvironment หรือว่าสังคมมันก็ไม่เหมือนกัน ข้อเสียทางเข้าอาจจะต้องแย่งกันใช้กับเพื่อนบ้าน แต่ว่าคุณก็อาจจะมีส่วนกลาง เพราะฉะนั้นคือทั้ง2อย่างอ่ะดีหมด แต่ถ้าให้แนะนำอ่ะคือ1เลย ดูที่การเงินของเราก่อน 2 ถ้าบางคนเนี่ยชอบทำบ้านชอบเลือกเองชอบทำอะไรทุกอย่างเนี่ยสร้างบ้านเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เหมาะกว่า แต่ถ้าคนไม่ค่อยอยากคิดอะไรมากเราซื้อสังคมแถวนี้เราชอบแล้ว ก็ซื้อบ้านโครงการดีกว่า เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นทิปเล็กๆของ NTOhome ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเราด้วยครับ ขอบคุณครับ